នេះ
สักถามว่าเออเออเป็นเป็นยังไงบ้างสุขภาพดีหรือเปล่า
គាត់ក្មួយសុំសួរឪពុកមាថាម៉េចដែរសុខភាពល្អអត់សុខភាពម៉េចដែរ
អត់អីទេល្អទេសូមសូមអរគុណ ថ្ងៃនេះថ្ងៃណែអីបុណ្យឪពុកផង
អឺ សុខภาพแข็งแรงดีครับ
อ๋อโอเคค่ะบอกว่าวันนี้ได้คุยกับพี่ฮวดเรื่องเรื่องชายแดนบอกว่าก็เข้าใจตรงกันว่าทั้งท่านฮุนเซนทั้งอิงก็อยากให้สองประเทศสงบสุขค่ะ
មិញគាត់បានទៅជែកជាមួយខ្ញុំបាទនៅសន្តាគារហើយបានឯកភាពគ្នាដោយអ្វីដែលពុកបានប្រាប់ថាចង់បានសន្តិភាពស្ថិរភាពប្រទេសទាំងពីរពុកបាទ។
บอกว่าไม่อยากให้ไม่อยากให้อังโคไปฟังเอ่อคนที่เป็นฝั่งตรงข้ามกับเราเพราะว่าพอไปฟังฝั่งตรงข้ามอย่างพวกแม่ทัพภาคสองเนี่ยค่ะเป็น